พูดคำใดๆออกไป มันไกลเกินเข้าใจเธอมาตอนอยู่อย่างนั้นเธอเราไม่คุยกันสัก
วันก่อนที่เปิดฮาร์ด
ออกไปแล้วครับ
ครับผม ข้างหน้าก็เร็ว
ที่ รอบที่สิบห้า รอบที่สี่สิบเก้ารอบสุดท้าย ครับ ชิงชนะเลิศหนึ่งพันเมตรครับ
เร็วแน่นอน
สุดสัปดาห์เวชา ใหม่ครับ เชียงใหม่เชียงใหม่สุราษฎร์สุเดียวได้อย่างนี้สิ ไปครับเอ้ยรอบสุดท้ายแล้วครับผมเอาโลเอาโล ลับเฟิร์สลับเฟิร์ส โฮ้โฮ้ เดี๋ยวโอ้สุราษฎร์แล้วครับเชียงใหม่เชียงใหม่ไปครับเอาแล้วโอ้ เชียงใหม่ สุราษฎร์เชียงใหม่เวียดนามโอ้ดูน้องพลอยครับน้องพลอยครับพยาบาลที่ไหนวะเนี่ย
หน่วยพยาบาลครับหน่วยพยาบาล
พยาบาลอยู่ไหนเนี่ย หน่วยพยาบาลฮัลโหล เอาแล้วครับออกแล้วครับห้าร้อยเมตรชิงชนะลีชา เอาแล้วครับ มาแล้วครับมาแล้วครับโค้งโค้ง อยู่ครับเอาเราดูครับโอ้เชียงใหม่แล้วครับโอ้เชียงใหม่ครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ
เวียดนาม double eight warning double eight warning
เอาแล้วครับเอาแล้วโอ้มาตายแล้ว โอ้
อยากรู้ว่า ไปถามที่หลังแล้วกันถามมวยนี่ก่อน ถามไหมหนึ่ง ไปแล้วครับ
ออกมาแล้วครับ เออโอเค
เอาครับเอาครับ
โอเค เอาครับเวียดนาม เอาละครับ เอ้ยเกือบไปแล้วครับ เอาละ ก่อน โอเค มาครับมาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับดูหน่อยเอ้ยเอ้ยเอ้ยมองให้ดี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 โอ้โห
หนึ่งเกียร์
ตายเถอะ มาเสียวนะครับมาเสียว โอ้โห ชุลมุนชุลมุนสำหรับส้มส้มไปแล้วเขียวไปแล้วส้มเป็นผู้นำ นะครับ เอาละครับส้มเข้าไปแล้วส้มเข้าไปแล้ว
ชมพูเอาครับ ชมพูเอาครับ
ชมพูเอาครับ
ชมพูเอาครับ โอเคครับบริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นครับน้ำดื่มตราสิงห์ครับโซนห้าร้อยครับ ไปแล้วครับ Elimination หนึ่งหมื่น เมตรเยาวชนหญิง สิบสาม ปีขึ้นไปครับผม ผม ดีงามลูกซ้อมไว้เยอะๆดีละ ชอบชอบ ดีนะ จันเขาก็จ้องอยู่ แปดผ่านครับ
สี่สิบเก้าผ่าน มาแล้วครับโอ้ มาแล้วครับอันดับหนึ่งครับ ดูครับในขณะนี้ครับดูครับ โอเค
ไปนู่นเลยศูนย์หน้าคืออะไรอ่ะศูนย์หน้า
โอเคครับนักกีฬาพร้อมนะครับ ห้ารอบเท่านั้นครับ ครับ เอาครับรอบแรกผ่าน ครับ รอบสุดท้ายครับ เอามาดูครับรอบสุดท้ายครับ สำหรับ หนึ่งพัน เมตร เชิญครับ สิบสาม ปีขึ้นไปชาย ออกมาแล้วครับมาดูครับห้าคะแนนห้าคะแนนสองรอบห้าคะแนน
ของจริง แป๊บเดียว
เอาครับสองรอบครึ่งครับสองรอบ
ทำอะไรรีบทำอ่ะ บอกเลยไม่ต้องรอ
ไปแล้ว
เป็นการวิ่งผลัดนั่นเอง
เชื่อผม
ว่ากันในเกม
ไปกันเรื่อยๆอ่ะ
มันจะเอาไอ้เรื่องของเรื่องไง หนึ่งเกียร์
อ่าไปเรื่อยไปเรื่อยเอออย่าเลยตรงกลางอะปลอดภัยอุ่นใจสุดๆแล้ว มานี่ฮาเลยนะ ฮาเลยนะ
เรียบร้อย
เฮ้ย นับ เอไม้สามไง ใช่ป่ะ ราคามา ถูกป่ะ ถูกไหมไม่ได้
ดีๆปั้นเออ
มาแล้วครับ
ที่หนึ่งไหลมาที่หนึ่งไหลมาสามคนอ่ะชูมือพร้อมกันถ่ายรูปหน่อย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนให้เข้ากันดิ
ให้เขาให้ครบก่อน ชูมือสามคน
ขนาดนั้นไม่ต้องไกลขนาดนั้นเข้ามาเข้ามา
เออไหลมาไหลมาไหลมายิ้มเยอะๆยิ้มเยอะๆยิ้มให้ตาปิดไปเลยยิ้มเยอะๆเออ
เอามาอีกเข้ามาเรื่อยๆมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ
และต่อไปครับ น้องฟ้าใสครับจาก เอ็กซ์ตรีมจาก ไปทองเหลือเกิน
เยอะเยอะเยอะหนึ่งสองสามยิ้มนะครับกดไลค์มากดไลค์มาโชมีเฮฟฟี่มีฮานะครับตามตามมานับสามเฮดังหนึ่งสองสามเย้
สวัสดีครับ ชื่อเด็กชายภูมิพิชญ์ สินทองครับ มาจากจังหวัดจันทบุรีครับ ก็รู้สึกภูมิใจมากครับ ก่อนมาก็มีการฝึกฝนครับ ก็ซ้อมมาตามที่โค้ชสั่งครับ ก็ฝึกฝนมาหนักครับ ก็อยากทำให้ดีเหมือนเดิมครับ แล้วก็อยากติดทีมชาติครับ อยากมอบให้พ่อแม่เพื่อนๆ แล้วก็โค้ชครับ อยากขอบคุณสมาคมกีฬาเอ็กซ์ตรีมแห่งประเทศไทย แล้วก็สิงห์คอร์ปอเรชั่นที่ช่วยจัดงานดีๆแบบนี้ครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงเพ็ญทิพัฒน์ชวนะค่ะ รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจในตัวเองค่ะ ก็ฝึกซ้อมหนักมากค่ะ หลายเวลาเลยค่ะ ซ้อมทั้งตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นค่ะ ก็ถ้าสมมติไปเรียนตอนเช้าก็ไปเรียนค่ะ ส่วนตอนเย็นก็กลับมาซ้อมค่ะ อยากติดทีมชาติแล้วก็เป็นแชมป์หลาย ๆ สนามค่ะ ให้พ่อแม่แล้วก็โค้ชแล้วก็เพื่อน ๆ ที่ฝึกซ้อมด้วยค่ะ อยากขอบคุณสมาคมกีฬาเอ็กซ์ตรีมแห่งประเทศไทย แล้วก็ขอบคุณสิงห์ที่จัดรายการดี ๆ แบบนี้ให้กับหนูค่ะ